ก็เป็นการเตรียมการหุงข้าวนะคะสำหรับน้องๆทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะหม้อข้าวใบใหญ่เนี่ยก็ถูกจัดมาสำหรับน้องๆนะคะแล้วก็หุงไว้เนี่ยนะคะก็ตามวิธีการของผู้กองก็คือจะใส่แครอทไปด้วยนะคะใส่น้ำส้มสายชูไปด้วยเพื่อกันข้าวบูดนะคะแล้วก็ในมุมนี้ของบ้านนะคะน้องๆเนี่ยก็มาจับจองกันทันทีนะคะแล้วก็ดูจะชอบซะด้วยนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะก็จะมีเสียงริ่งรีดเรไรร้องระงมเลยนะคะน้องๆก็เตรียมตัวเข้านอนสำหรับบางตัวบางตัวก็ยังคงเล่นสนุกสนานกันอยู่นะคะมองออกไปกรงยักษ์นอกบ้านนะคะก็แทบจะไม่เหลือน้องตัวไหนแล้วนะคะส่วนน้องตัวนี้คือน้องเลนะคะที่ถ้าจะลืมซะไม่ได้เลยนะคะเรื่องการป้อนยาน้องๆเนี่ยนะคะผู้กองไหนๆก็พาน้องๆไปหาหมอแล้วเสียเงินแล้วเสียเงินค่าหมอค่ายาแล้วเนี่ยจะต้องป้อนยาน้องๆเนี่ยให้ครบตามที่หมอสั่งนะคะแล้วโดยเฉพาะน้องเลเนี่ยอาการไม่ค่อยดีนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้หลังจากที่ผู้กองเลิกงานก็นัดคุณหมอเฉพาะทางไว้สำหรับน้องเลนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มแก๊งของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะห้องนี้กับประตูข้างหลังเนี่ยสามารถเลื่อนเปิดออกไปได้อีกหนึ่งห้องก็เป็นห้องที่อยู่ในร่มของน้องๆนะคะแล้วก็สามารถออกสู่ประตูแมวนะคะไปสู่ กรงยักษ์หน้าบ้านได้อีกเช่นกันนะคะสำหรับน้องแมว11ตัวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะก็จะมีน้องโตโร่ด้วยแล้วก็น้องมะเขือเทศตัวนี้ด้วยนะคะ1ใน3ตัวที่ได้รับมาล่าสุดนะคะก็ ตรวจ2รอบแล้วนะคะก็ ตรวจเจอเชื้อลิวคีเมียจริงๆนะคะก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่ในกลุ่มแก๊งของน้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแมวพันธุ์หน้าตาสะสวยนะคะก็ป่วยได้เหมือนกันนะคะเนี่ยอย่างที่พี่กองบอกก็คือประตูสามารถเลื่อนเปิดออกไปได้น้องๆก็จะมาอยู่อีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าห้องไหนที่มีคนอยู่เนี่ยเขาก็จะไปอ้อนไปพัวพันอยู่นะคะก็น่าสงสารเหมือนกันบางเวลาที่ไม่สามารถอยู่บ้านกับน้องๆได้ตลอดเวลานะคะน้องๆก็อยู่กันเองแล้วก็จะมีน้ำมีอาหารเม็ดนะคะอาหารเปียกไว้ให้น้องมองหน้าต่างออกไปนอกบ้านเนี่ยก็มืดลงแล้วนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยพอมืดลงเนี่ยก็จะถูกต้อนเข้าบ้านนะคะเพราะว่า จะมีโซนหนึ่งที่เขาสามารถออกไปสู่กรงยักษ์หน้าบ้านได้ทางประตูแมวนะคะพอมืดลงเนี่ยน้องๆก็จะถูกเก็บเข้าบ้านนะคะนี่คือน้องปาร์ตี้หลับสบายไปแล้วนะคะหลับอย่างทิ้งตัวหลับอย่างมีความสุขมากๆนะคะก็หลับไปแล้ว1ตัวเวลาก็ผ่านไปก็ลงไปเปิดดูหม้อข้าวนะคะตอนนี้ผู้กองใช้ ในโรงเรือนข้างนอกบ้านเลยนะคะเป็นที่หุงหาอาหารให้สำหรับน้องหมานะคะอยู่ติดกับโรงรถเลยนะคะก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยสำหรับน้องๆในการที่จะทำอะไรที่มันร้อนๆเนี่ยแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีบางส่วนนี่คือในห้องน้ำนะคะ ก็ไม่เว้นนะคะ เวลาที่ผู้กองเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีหน่วยหนึ่งนะคะคอยติดตามไปด้วยนะคะ ก็หลายตัวเหมือนกันนะคะ นี่คือหน่วยที่อยู่ข้างหลังนะคะ คอยนั่งซุ่มอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นน้องอีหลานะคะ น้องคิดฮอดนะคะ ซึ่งเพิ่งทำหมันกันนะคะ แล้วก็น้องอีหยังว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่งจะได้รับการทำหมันไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็ทำหมันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านผู้กองจะเลี้ยงระบบปิดนะคะ ก็ต้องทำนะคะ น้องสองตัวนี้ก็คือลูกของแม่ขนมนะคะ จะมีจุดที่ปากนะคะ แล้วก็ข้างหลังนู้นคือแม่ชิวชิวเป็นแม่ของน้องกะละมังนะคะ เช้าตื่นมาเนี่ยนะคะ ถ้าคนตื่นเนี่ยเขาก็จะตื่นด้วย แล้วคนไปไหนเนี่ยเขาก็จะเดินตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าจริงๆแล้วเรื่องหิวเนี่ยไม่มีการหิว เพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยเทให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าอาจจะเวลาที่ทำกับข้าวหรือว่าอย่างวันเนี้ยหุงข้าวเขาได้กลิ่นว่าเขาจะรับรู้ได้แล้วว่าวันนี้ต้องได้กินข้าวแน่นอนนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่ข้าวคลุกปลาซาบะ เป็นข้าวคลุกกับเนื้อไก่นะคะ ซึ่งจะกินด้วยกันทั้งน้องหมาและน้องแมว แล้วในส่วนของน้องแมวเนี่ยผู้กองก็ผสมอาหารเปียกไปด้วยนะคะคลุกข้าวแล้วก็ใส่แครอทวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงตื่นเช้ากันมาแล้วค่ะ6โมงประมาณ10นาที6โมง10นาทีจะต้องเตรียมตัวที่จะออกจากบ้านแล้ววันนี้คือต้องรีบไปส่งพี่ลูกคลื่นกลับไปทำงานนะคะ ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเตรียมทำกับข้าวคลุกข้าวให้น้องๆทั้งหมดในบ้านก่อนให้เรียบร้อย แล้วตัวที่จะต้องแยกเดี่ยวๆออกมากินตัวเดียวนะคะ ก็คือพ่อเปลือกหอยนะคะ อาจจะเห็นว่า ดูมีนิสัยดีแต่เปล่าเลยนะคะ เวลาที่มีอาหารกินเนี่ยพ่อเปลือกหอยเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยกันท่าไม่ให้ตัวอื่นเนี่ยเข้ามากิน จริงๆแล้วจานใหญ่ๆชามใหญ่ๆหลายชามเนี่ยน้องๆสามารถกินด้วยกันหลายๆตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อเปลือกหอยเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ใครมากินร่วมด้วยนะคะ ก็จะ แจกจ่ายกันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องโลมาจะอยู่บ้านนะคะ น้องโลมาก็จะตื่นมาเก็บตก แล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ในส่วนที่เหลือต่อไปเดี๋ยวผู้กองกับน้องลูกคลื่นเนี่ยจะต้องรีบออกจากบ้าน แล้วก็ไปส่งน้องลูกคลื่นไปทำงาน แล้วตัวผู้กองเองก็ต้องรีบกลับมาทำงานเช่นกันนะคะ มานีกินตีไข่หวานกินกับมณีก็ได้นะลูก อ่ะ
เอาอะไรเนี่ยกินไหมกินลูก
คลุกอาหารเปียก
โอ้หามหวาน ปะปิ้นกินเดี่ยวแล้วกันปะปิ้น
เอาถ้วยเล็กค่ะถ้วยเล็ก
ปะปิ้น
ก็เสียงธรรมชาติตอนเช้าๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเสียงแมวร้องในบ้านเรานะคะ จะมีเสียงนกร้องบินไปบินมาแบบนี้ตอนเช้านะคะ คุณย่าปิ้นปีนะคะ ก็ต้องคอยดูแลน้องแมวที่เด็กๆนะคะ แล้วก็น้องแมวที่อายุมากอย่างคุณย่าปิ้นปีนะคะ น้องแมวเด็กๆเนี่ยอย่างลูกของแม่เต็มถังเนี่ยเร็วมากนะคะ เวลาที่มีอะไรกินเนี่ยรีบมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็กินอย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบไปเล่นอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ น้องแมวเด็กๆเนี่ยน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากนะคะ ก็จะ รู้เรื่องแล้วก็ด้วยความไม่รู้เดียงสาของเขาเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำแหละนะคะแล้วส่วนตัวนี้คือแม่สายรุ้งนะคะแม่สายรุ้งเนี่ยเวลาที่มีอาหารได้กลิ่นอาหารเนี่ยก็จะออกจากที่ซ่อนตัวมาทันทีเลยนะคะแล้วก็จะมานั่งคอยนี่คือน้องฟ้าหลังฝนน้องฟ้าหลังฝนก็อยู่ในกลุ่มที่อาการไม่ค่อยดีตอนนี้นะคะแต่ว่าดูน้องเนี่ยสดชื่นขึ้นหลังจากป่วยมาเป็นเดือนแล้วนะคะผู้กองก็พาไปหาคุณหมอตามนัดแล้วก็ทำทุกอย่างตามที่คุณหมอบอกสำหรับน้องฟ้าหลังฝนนะคะเขาเนี่ยอาการของเขาเนี่ยคือมีแผลในปากนะคะแล้วก็ทำให้เขาเจ็บปากแล้วก็จะกินอาหารได้น้อยลงแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ขนร่วงนะคะซึ่งอาการค่อนข้างค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆนะคะในขณะที่เพื่อนๆตัวอื่นเนี่ยมีอาการขนร่วงเหมือนกันแต่ผู้กองเนี่ยให้ป้อนยามา1เดือนเนี่ยทุกตัวขนเต็มแล้วก็หายกันหมดแล้วนะคะรวมถึงน้องสบายที่เห็นกันแล้ววันนี้นะคะด้วยความรีบเนี่ยผู้กองก็เลยบอกให้พี่ลูกคลื่นเนี่ยเอาอาหารไปให้น้องๆแก๊งแมวดำที่จังหวัดระยองหน่อยนะคะ <laughs> ลูกคลื่นเนี่ยไม่เคยเข้ามาในบ้านหลังใหม่มาหาน้องๆแก๊งแมวดำที่มาจากจังหวัดระยองเลยนะคะแล้ววันนี้พอเอาอาหารผู้กองก็ใช้ให้เอาอาหารเนี่ยมาให้น้องในห้องนี้หน่อยนะคะเขาก็ตอนแรกถือถาดเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก็กลัวว่าน้องๆเนี่ยจะไม่มากินก็เลยเดินขึ้นไปนะคะเดินเข้าไปในบ้านแล้วน้องๆเนี่ยเวลาที่มีคนในบ้านเนี่ยน้องๆแก๊งแมวดำกลุ่มนี้จะหนีขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเขาก็เอาไปยื่นให้บนห้องใต้หลังคานะคะแต่น้องลูกคลื่นบอกว่าทุกตัวเนี่ยหูบินใส่พี่ลูกคลื่นหมดเลยนะคะแล้วพอพี่ลูกคลื่นหันหลังเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งวิ่งลงบันไดมานะคะเหมือนจะมาไล่กัดพี่ลูกคลื่นพี่ลูกคลื่นก็เลยรีบหันหลังแล้วก็วิ่งออกจากบ้านโดยเร็วนะคะซึ่งเขาก็ดูตื่นเต้นมากแล้วก็วิ่งกระหืดกระหอบออกมานะคะดูทุกตัวเนี่ย ตาวาวกันหมดนะคะเดี๋ยวพอพี่ลูกคลื่นเดินออกมาเนี่ยโดนตัวหนึ่งเนี่ยไม่รู้ใครวิ่งไล่กวดมาข้างหลังนะคะดูความแสบความร้ายของแมวกลุ่มนี้นะคะแล้วก็มาดูน้องก้านมะยมนะคะน้องก้านมะยมเนี่ยชอบกิน อาหารมากไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าข้าวคลุกปลาซาบะนะคะชอบหมดเลยนะคะแต่วันนี้ลองเปลี่ยนดูเป็นข้าวคลุกกับอาหารเปียกที่เป็นกระป๋องบ้างนะคะก็ดูน่าจะกินแหละวันนี้น่าจะเฝ้ากินชามข้าวทั้งวันแหละนะคะแล้วนอกจากน้องแมวแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้น้องหมาพร้อมๆกันของน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นข้าวคลุกกับเนื้อไก่นะคะแล้วก็ใส่แครอทวันนี้นะคะพอทำคลุกข้าวเนี่ยค่ะก็คิดถึงแม่แคมป์นะคะแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนที่นมห้อยๆที่ออกจากบ้านผู้กองไปสัก100 เมตรเนี่ยก็จะเจอแม่แคมป์แล้วนะคะแต่ว่าลูกน้อยนะคะผู้กองมองเห็นแล้วล่ะว่าเขามุดเข้าไปใต้ถุนบ้านของระดับน่าจะเป็นระดับหัวหน้าคนงานแบบนี้นะคะลูกน่าจะอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ผู้กองเนี่ยยังไม่อยากไปดูเพราะว่าไปดูแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาทางที่จะช่วยเหลืออะไรแม่แคมป์ได้เลยนะคะแล้วพี่ลูกคลื่นเนี่ยเขาก็ ตักข้าวจะใส่ถุงไปให้แม่แคมป์เพราะว่าเดี๋ยวพอออกจากบ้านไปที่จะไปทำงานเนี่ยก็เป็นทางผ่านที่จะออกจากปากซอยแล้วก็จะเจอแม่แคมป์กับน้องหมาดำอีก2ตัวนะคะก็ดูบริเวณรอบๆบ้านก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะผู้กองก็เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะเก็บขยะอะไรเศษปูนอะไรออกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็น้องคัพเค้กน้องหมาหลายๆตัวก็จะยึดระเบียงหน้าบ้านเป็นที่นอนนะคะแล้วก็ใต้ถุนบ้านก็ปูกระเบื้องไว้นะคะผู้กองก็พยายามขัดล้างพวกเศษฝุ่นเศษปูนออกนะคะแล้วก็พยายามทำบ้านให้สะอาดให้โล่งแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ทุกมุมของบ้านเพื่อน้องๆเนี่ยจะได้มีความสุขกันนะคะแล้วก็อยู่กันได้อย่างปลอดภัยแล้วก็พื้นที่ก็กว้างขวางพอสมควรแล้วนะคะก็มาดูน้องมะขามหวานเนี่ยกินไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวผู้กองอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็พยายามเอามาให้เขานะคะน้องแมวใหม่ๆเนี่ยก็ต้องคอยติดตามดูว่าเขากินอาหารไหมนะคะแล้วก็กินเยอะมากน้อยแค่ไหนนี่น้องมะขามหวานกับน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะต่างตัวเนี่ยต่างที่มากันแต่ละที่แต่ละทางแต่เขาก็เห็นไหมคะไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยนะคะแถมจะเป็นเพื่อนกันเสียด้วยซ้ำนะคะวันนี้ตื่นกันเช้ามากน้องๆก็เลยพลอยตื่นตามไปด้วยแล้วก็ต้องกินข้าวเนี่ยเร็วกว่าทุกวันนะคะแล้วก็น้องๆก็ปรับตัวได้หมดแล้วนะคะเขาอยู่กับคนเขาก็จะติดคนแล้วก็คนทำอะไรเนี่ยพี่ลูกคลื่นเนี่ยนะคะก็ยังอาลัยอาวรณ์น้องๆอยู่นะคะก็ถ่ายคลิปนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วพี่ลูกคลื่นเนี่ยเป็นภูมิแพ้แบบชนิดที่รุนแรงมากนะคะแล้วก็จะต้องรักษากับหมอจีนมาอยู่บ้านรอบนี้3วัน2คืนนะคะแล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานนะคะก็ระหว่างที่มาเนี่ยเขาก็ดูแลน้องๆนะคะช่วยกันทุกอย่างนะคะแล้วก็ต้องรีบไปแล้วนะคะก็บ๊ายบายทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวนะคะแล้วเดี๋ยวออกจากปากซอยนี่คือออกจากบ้านผู้กองไปประมาณแค่ประมาณ100กว่าเมตรเองนะคะก็จะได้เจอแม่แคมป์แล้วแต่ว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยตอนที่ปล่อยออกมานอกบ้านเนี่ยเขาก็ไม่กล้าวิ่งออกมาปากซอยเพราะว่าจะมีหมาหลายฝูงคอยดักอยู่แม่แคมป์เองก็เช่นกันบางวันเนี่ยเขาวิ่งตามรถผู้กองนะคะแต่ว่าเขาก็คงไม่กล้าที่จะวิ่งตามไปถึงบ้านเพราะว่าจะมีน้องหมาเนี่ยหลายด่านหลายๆบ้านในหมู่บ้านผู้กองเนี่ยนิสัยดีอย่างหนึ่งก็คือจะชอบช่วยกันเลี้ยงน้องหมาจรนะคะแล้วก็แม่แคมป์เองผู้กองก็ไม่แน่ใจว่ามีใครดูแลอยู่หรือเปล่านะคะแต่มาเห็นทุกครั้งเนี่ยก็ดูเขาดูหิวนะคะแล้ววันนี้ก็มามองหาแล้วก็เห็นแล้วนะคะคอยดักอยู่ทางปากทางนะคะแม่แคมป์แล้วก็น้องหมาสีดำ2ตัววันนี้เห็นน้องหมาสีดำแค่ตัวเดียวแล้วก็แม่แคมป์ก็วิ่งมาหาแม่แคมป์เนี่ยเป็นน้องหมาที่นิสัยดีมากนะคะบางวันเนี่ยผู้กองเอาอาหารเม็ดมาให้เนี่ยเขานอนหมอบกินเลยนะคะแล้วก็เนี่ยคือบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้นะคะวันนี้เช้าเนี่ยเจอแค่2ตัวแล้วก็ตรงไปอีกไม่ไกลนะคะก็จะเป็นที่ที่น้องลูกหมาเนี่ยอยู่เดินเลยจากที่ผู้กองเดินไปหน่อยนึงที่เห็นหลังคาตรงนั้นจะเป็นบ้านจัดสรรที่เพิ่งสร้างเสร็จแต่ว่ายังไม่มีใครอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงช่วงเนี้ยเงียบแล้วก็ดู ร้างๆอยู่เหมือนกันนะคะตอนช่วงกลางคืนเนี่ยบางทีบางวันผู้กองออกมาก็บางทีก็ต้องระวังตัวเหมือนกันต้องรีบขึ้นรถแล้วก็
อาหารตรงนู้นเหลือง
น้องหมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงแถวๆนี้ของเขานะคะพอได้ยินเสียงรถตอนนี้ แม่แคมป์กับน้องหมาสีดำ2ตัวนี้ก็จะวิ่งมาหาแล้วแม่แคมป์เนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ให้จับเนื้อจับตัวไม่ให้จับหัวใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้ให้จับได้สบายแล้วนะคะก็ชี้ให้ดูอาหารเม็ดที่เทไว้เมื่อคืนเนี่ยนะคะ
กินข้าวสมใจแล้วเมื่อคืนกินอาหารเม็ดแม่ชอบ ดูอาหารเม็ดเหลือ
เทไว้เกือบ 2กิโลนะคะเช้ามาก็หมดนะคะอาจจะมีน้องหมาตัวอื่นเนี่ยเดินผ่านมาแล้วก็มาช่วยกินด้วยนะคะแล้วเช้านี้ก็เทข้าวไว้ให้อย่างเยอะเลยนะคะเผื่อน้องหมาตัวอื่นเนี่ยจะเดินผ่านมาแล้วก็มากินนะคะก็
อาหารเม็ดก็ เทไว้เมื่อคืนเยอะ หายไปต้องเยอะนะแม่เทไว้ กลายเป็นข้าวแฉไว้ให้หมอดู
ตอนนี้ทำได้เท่านี้ก่อนนะคะตามเนื้อตามตัวเนี่ยที่เห็นมีแผลเนี่ยก็กำลังคิดว่าอาจจะเอาคลิปนี้นะคะไปให้คุณหมอดูแล้วอาจจะจัดยามาให้แล้วก็อาจจะใช้ยาเนี่ยยัดไปในลูกชิ้นหรือว่าไส้กรอกแล้วก็โยนให้น้องๆเนี่ยกินอาการโรคผิวหนังที่เป็นเนี่ยก็จะได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อ้าว แล้วน้ำ มันมีที่ไหน แม่หมากินไปกระดิกหางไปลูก ชอบข้าวใช่ไหม กินได้ถึงเย็นเลยล่ะลูก จะตากแดดตรงนี้
ทุกเม้นทุกการติดตาม
หญ้า ไว้
หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะหรือว่าของเล่นเนี่ยยินดีรับนะคะหรือจะ
ตัวนี้ ให้หมอดื่มให้หมอดู
สนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะหรือจะส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยนับร้อยชีวิตนะคะ
แล้ว เอา ยายัดใส่ลูกชิ้น แม่หมากินน้อยหน่อย
ก็ยินดีนะคะผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นแรกนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
อีกตัวหนึ่ง เขาจะคล้ายกันเลยไม่รู้ว่า ชอบกินข้าว โครงไก่ข้าวโครงไก่ ไก่ ดูภูมิประเทศ เป็นแคมป์คนงาน เป็นแคมป์คนงานแบบไกลลิบ ไม่รู้มาจากไหนพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นสูงนู่นนะพวกนั้น ไปหาสงสัยเขาคงไปหากินตามแคมป์คนงานด้วย อ่ะไปปิดท้าย